พาเบิ่งราคางัวส้มป่อยน้อย มื้อนี้วันที่ 9 ครับ วันจันทร์ มืดเสริมเนี่ย ฝนก็ส่งๆ สิจอบแต่สิตกอยู่เรื่อยเลยพี่น้อง คอมเมนต์เดียวครับ บางวันศุกร์มัน พี่น้องอยากเบิ่งที่เด็ด งัวไทยๆ เดี๋ยวสิเบิ่งให้ บรรยากาศ หาพี่น้องเบิ่งงัวขุนงัวผู้ให้พี่น้องนำ มื้อนี้มีคอมเมนต์เดียว
มา
ที่เด็ด เท่าไหร่นี่
27 23
เออ
นี่เด้อ นี่เด้อ ขายถูกๆ ขาดทุนก็ขาย
23,000 ครับ ฮ้อง ต่อรองได้
ต่อได้
นี่เอาไปขุน ได้เท่าไหร่ตัวสีแดง
7,000 27,000
เออ 27,000 27,000 บาท โค้งแน่จอยเอาไปขุนนะครับ อ้วนๆ จังสิได้ราคาใหม่ นี่ก็ 27,000 ต่อรองได้พี่น้อง ราคานี่งัว 2 ปีแล้ว โครงสร้างได้ครับ ต้องขุนให้อ้วนอย่างเดียว งัวลาบก้อย งัวเนื้อแดง 27,000 ตัวนี้ตัวใหญ่ 27,000 เท่ากันครับ งัวผู้ ราคา พอซื้อพอฟังครับ เอาไปขุน ลงทุนแน่ มื่นเบอร์ให้แน่มื่น
061
061
049
049
7304
7304 สำโรงทาบ
ครับผม
สุรินทร์
ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
งัวอยู่สุรินทร์ สำโรงทาบ หาพี่น้องทางสุรินทร์ สำโรงทาบ ศีขอ โนนนารายณ์ครับ อยากได้งัวผู้ไว้เลี้ยงไว้ขุน เพื่อทำกำไรครับ 27,000 ฮ้องครับ ต่อรองได้ ส่วนเล่นี่ 23 23,000 บาท
ต่อได้หมดทุกตัว
ขอบใจเด้อมึง 23,000
เลี้ยงไป ลูกชายลาวผู้เดียว
โอ้ เล่แม่ลูกนี่เท่าไหร่นี่
แม่ลูกขายแล้ว
ขายแล้วบ่ เท่าไหร่ครับแม่ลูก ขอถามนี่ขายแล้ว
คนขายนู่นใส่กระเป๋านั่น
เอ้า เท่าไหร่ขายแล้ว เท่าไหร่แม่ลูกนี่ขายแล้ว
28,000
โอ้ 28,000 นี่ดิ ที่เด็ดนี่ครับ เล่หน่อย
เล่น้อยนี่
หมื่นเท่าไหร่
เราจะเอา 13,000
โอ้ ยังอยู่หน่อย 13,000 เบอร์ของหันได้อยู่เนาะ หมื่น เล่น้อยนี่เบอร์ของหันได้อยู่เนาะ เออ พวกเจ้ามานำกันครับ
พี่แม่นึง
13,000 ได้ย่างไป ตัวนี้ยังครับ 13,000 นี่อยากครับ ตัวแม่พี่น้องตัวเมีย ประมาณ 5-6 เดือนล่ะ 13,000 เลย สาวน้อย โอ้ หน้าขายแล้วแม่ลูกเท่าไหร่ครับขอถามอีกทีหนึง สองแล้ว
28,000
โอ้ 28,000ลูกตัวผู้หรือตัว
ตัวแม่
แม่โอ้ลูกตัวแม่ เอาเบิ่งราคาตัวขายแล้วนำ ที่เด็ด 28,000ขายแล้ว เออลูกยังกินนมอยู่เลย ลูกตัวแม่ อ๋อมีที่เด็ดให้เบิ่งนำครับ 28,000โคมนี่ขายแล้วครับ แล้วตัวนี้ 13,000 13,000โอ้ของน้าเสา เดี๋ยวน้าเสาแป๊บนึงมันเท่าไหร่ก่อน
22,500
โอ้ 22,500แม่แยกลูกออกเนาะ
แม่สาว
อ้าวสาวบ่
เออ ใกล้สิทับแล้ว
2,500 22,500 บาท
แก้กายแกล้งเออว่าแก้กายแกล้ง
เครื่องดำ
เครื่องดำ
ปากขอบหู เพศหางดำเบิด ว่าเบอร์โทรหันเด้อพี่น้องถ้ามักตัวนี้ 22,500ครับ งาม เอาเบิ่งงัวผู้นะเสาก่อน แม่นโอ้ตัวเดียวบ่นะ เอาตัวผู้นี่เท่าไหร่ครับนี่ เท่าไหร่ก็ สองตัวนี่บ่ โอ้สองตัวนี่เอา 32,000ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง แยกบ่นะสาว
บ่แยกนะ
บ่แยกบ่โอ้ขายนะสาวขายเป็นคู่ครับ งัวผู้ นักเดือน 8-9 เดือน นี่ตัวแม่หนาดีเครื่องอมๆ นี่แม่สาวน้อยบ่น้อยครับใหญ่เติบแล้ว ประมาณปี สองตัวนี่เอาเท่าไหร่ครับ
32,000
32,000 ได้ <laughs> น้าสาวบ่แยกเด้อพี่น้อง 32,000สาว ที่เด็ดก็ต้องมาโซนนี่แหละพี่น้องโซนพี่น้องทางสุรินทร์ อันน่ะน้าสาวฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่ ฝากเบอร์ไว้บ่สะดวกบ่
เบอร์โทร มันนั่นก็มันโทรหาอยู่แต่ว่าขายไปแล้ว
บ่ อ๋อโอ้ขอโทรหาอยู่แม่นเนาะ
ครับโทรหาอยู่
<laughs> มันซื้อขายกันอยู่ในตลาดเนาะ อ้าวบ่เป็นหยังขอบคุณครับสวัสดีครับสาว มีคนโทรหาอยู่แต่มันบ่ทันนะครับผมมัน เพราะว่าพี่น้องอะซื้อขายกันในตลาด แล้วพี่น้องอยากให้ถามเบอร์ผมก็ต้องถามให้ มันก็ต้องทำหน้าที่ ให้ดีที่สุดนะครับ ถ้าที่เด็ดก็ต้องมาโซนทางสุรินทร์นี่ล่ะ นะพี่น้องมีคอมเมนต์เดียวที่เด็ด มาพ่อแม่ลูกสองโคม ตัวนี้บ่แม่นบ่สาวนี่ บ่แม่นของยายแม่ลูกสองโคมพี่น้อง งัวไทย ยายไล่แล้วอะไรครับแม่ลูกสองโคม
แม่นี่ 23,500 แม่นี่ 17,500
ตัวนี้ 23,000
จ้า
ตัวนั้นเด้
17,500
23,000ลูกตัวผู้ 23,000 บาท ลูกผู้ ส่วนตัวนั้น 17,000
17,500
โอ้ 17,500 ลูกสองสามเลยเนาะ ตัวนั้นลูกตัว
ผู้คือกัน
ผู้คือกัน 17,500 ตัวนี้ 23,000อ่ะเบิ่งที่เด็ดให้ก่อน ก่อนสิ พาเบิ่ง งัวงาม 17,500 ของยาย เอามาสองโคม งัวไทย ทายตามคอมเมนต์ 23,000ของยายเอามาสองโคม
แม่น
ยายฝากเบอร์บ่ยายสะดวกบ่ ยายมีเบอร์โทรบ่
มีอยู่
เบอร์หยังก็ยาย
084141
084141
9204
9204ยายมาจากอำเภอใดครับ
สำโรงทาบ
โอ้สำโรงทาบเด้อพี่น้องพี่น้องอยู่ทางสำโรงทาบ สีขอโนนนารายณ์รัตนะแถวแถว สุรินทร์นะครับ ค่ามันยังลองโทรถามเบิ่งค่ามัก 23,000เอ้ย 17,500ยายขอบคุณเด้อ
จ้า
เอาเบิ่งแม่สาว เพื่อเจ้าของมันอยู่บ่แม่สาว บ่อยู่ มาสิเบิ่งงัวสาวงามให้ สองตัว เบิ่งแม่ลูกราคาพอฟังก่อน งัวกลางๆ ไปล่ะ เท่าไรกว่าแม่ลูกนี่ เอาลงแม่ลูกราคาพอฟังก่อน ลูกตัวแม่นะครับ43เนาะ
ครับเปิดแต่ต่อรองได้เบิดมือ
เออง้อกลางๆลูกแม่ เครื่องอม ลูกจักโตครับแม่นี่สอง งัวเลี้ยง 43,000เป็นราคาห้องนะพี่น้องต่อรองได้จะใส่เบิ่งแม่มันนิดๆหน่อยๆ130บวกด้วยครับ มากลางๆมานี่ซื้อง่ายขายคล่อง งัวกลางๆ ลูกตัวแม่
แม่ขึ้นเลย
ตัวใหญ่ ลูกตัวแม่ครับ 43,000ราคาห้องพี่น้องต่อรองได้ งัวอยู่อุทุมพรอัน เอามาคมเดียว แม่นบ่นี่ แม่สาวสองตัวนี่
แม่สาวโบแมนครับ
บ่แม่น หน้าคมเดียวนี่บ่
เลยคมหนึ่ง
ไอ้โอ้นี่บ่
คมหนึ่งขาย
อ๋อ อ๋อ บ่เป็นหยัง เท่าไหร่คะมัน
ขามันตัวนี้ 30 จำราคา
<laughs> จำราคางัวบ่ได้
คมในของ 40
โอ้ 40,000 เออ เอา ลูกตัวผู้ งัวเลี้ยงครับ ไปเลี้ยงครับ ผู้ก็ได้เงินเร็วคือกันแหละครับ ใหญ่เร็ว นี่แม่ แม่ลูก 40,000 กว่าบาทครับ สองโคมให้เบิ่ง แม่มันก็สดอยู่พี่น้อง ลูกประมาณสองบ่เกิน งัวกลางๆ เครื่องดำเลยพี่น้องแม่มัน เพศหางขอบหูปากเด้เบิด ลูกก็หล่อดี สีแดง มีเครื่องมีข้าวนำครับ ลูกประมาณ 4 เดือน ลูกตัวผู้ สองโคม 40,000 กับ 43,000 มีให้เลือกตัวผู้ แล้วก็ลูกตัวแม่ งัวลอยเลี้ยง ซื้อง่ายขายคล่อง สองโคมเนาะ
ครับ สองโคม
เอาฝากเบอร์ไปบ่ครับ สะดวก
087
087
872
872
9209
9209 ครับ งัวอยู่อำเภออุทุมพร
อุทุมพรครับ
ครับ มันหมาน มันหมาน <laughs> เดี๋ยวสิลงให้เร็วๆ เออ อีกว่าชั่วโมงหนึ่ง <laughs> รอก่อน ไปแล้วพี่น้อง โอ้ ลูกจักโตนี่ สอง
ลูกตัวหนึ่ง
ตัวเดียว ในท้องนี่ตัวสอง
แม่น
โอ้145พี่น้องเดี๋ยวสิฟ้าวทายมันฝนยานฝนห่ำ สมยังไหมครับ
สมบัก จอนนี่
ผ่านจักรอบแล้วครับ
สองรอบเหรอมันสิเข้า2 เดือนเหรอแต่บ่ได้พอ2 เดือน
เครื่องได้เบิดพี่น้องขาหน้าข้อเท้าหลังขอบหูปากเพศหาง เครื่องดำ ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ
ตั้งไว้48ครับ
โอ้โห งัวใหญ่ราคาพอฟังตัวนี้48,000ผสมผ่านสองรอบล่ะ ใหญ่ๆถูกๆ48,000ครับขาแข้งใหญ่น้ำไตยาวดี สมจอนนี่ไว้ผ่านสองรอบ48,000สองตัวนี่
แม่นตัวนั้น 27
ไล่แล้วครับ นั่นนี่
ตัวนั้น23
นี่27 23พุ่น
ตัวนั้นตัวละ34
ไอ้27 23มันเหลืออยู่สามตัวตรงนี้โอ้พุ่นน้ำบ่
แม่น ตัวนี้27
27นี่ว่าสาว135พี่น้องสาว เครื่องดำเหมือน 27,000 บาท ว่าอยู่อำเภอเขื่อนในพี่น้องลอง โทรถามเบิ่งเพื่อยัง
ตัวนี้23
โอ้นี่23,000นี่ก็สาวเหมือนพี่น้อง130บวก ตัวนั้นไล่แล้วเท่าไหร่ครับ
ตัวละ34
34,000อ่ะ หัวสาว30บวกนะครับ 34,000เป็นราคาห้องนะพี่น้องต่อรองได้ เพื่อยังลองถามเบิ่ง นี่ก็34ลำตัวยาวดี เครื่องดำ หางลามเป็นผัว34,000ห้องครับ ต่อรองได้ แดดบ่มานะพี่น้องแสงอาจจะบ่ได้ปานใด หน้าคมดี34นี่ก็34ตัวนี้จัง23เครื่องอมๆนะ มี27เพื่องให้ ห้าตัวฝากเบอร์ไว้บ่ครับสะดวก
063
063
507
507
9240
9240 ครับหัวอยู่อำเภอเขื่อนในครับ
ครับ
จังหวัดอุบลเด้อพี่น้อง ทางยางซุ่มทางราศีก็อยู่บ่ไกลครับลองโทรถามเบิ่งเพื่อยัง
รับประกันตำหนิ
รับประกันขาแข้งซี่โครง มีงัวสาวให้เลือกสี่ตัวครับ อยู่ใกล้ไปเบิ่งอยู่ในคอกในฟาร์มได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับ
เออ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับผม
ไปย่างก่อน พาเบิ่งงัวพ่อใหญ่ก่อน ลูกจักโตครับนี่ แม่ลูก
นี่ลูกสองโต
ลูกสอง
ตัวเดียว
ลูกตัวผู้ครับ ใหญ่เร็ว ได้เงินเร็วนี่ ลูกมันจักเดือนแล้วครับนี่ 5-6 เดือน โครงสร้างใหญ่ดีครับแม่ ขาแข้งใหญ่ดี เครื่องดำ ตัวนี้ใหญ่ต้องไว้ 65,000 ครับ อุ๊ย 65,000 บาท เออ ลูกยังกินนมอยู่ 65,000 เล็บ นมสี่บ่มีติ่ง
โอ้ย เงินเอามาหน่อย พากันเอามาหน่อย
65,000 แม่ 140 บวกอยู่ครับ ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้ 65 พ่อใหญ่บ่สนใจหลานเลย เบิ่งเห็นลอตเตอรี่ ให้ล่ะเบิ่งก่อนลอตเตอรี่
บ่มี
บ่มีบ่ เอา
โคมนี่
เอาโคมนี่ก่อน โคมนี่ก่อน
โคมนี่ 90,000
90,000 บาท ลูกโตแม่ครับ จักเดือนครับลูกมัน ประมาณ
8 เดือนน่ะ
8 เดือน แม่มันเป็นสัตว์หรือเปล่าครับ
แม่มันท้องแล้วเลย
เอ้า สมโตหรือสมหลอดไว้ครับ
สมหลอดเนาะ ผมไปอยู่นะ เขาก็สั่งมาอยู่
เอา แม่มันสมหลอดไว้แล้ว เออ
3 เดือนกว่าแล้ว ผ่านแล้ว
แบบนี้แยกบ่ครับ หรือให้มันไปนำกัน
แยกได้อยู่ แม่มัน 60,000
ถ้าแยกแม่ 60,000 ลูกก็สิเหลืออยู่
ลูกก็ 30,000
30,000
มันก็เป็น 90,000
เป็น 90,000 แม่มันสมไปแล้วเนาะ แต่บ่ได้ตรวจนะ 90,000 บาท
ผ่านแล้วล่ะ ผ่านเรียบร้อยแล้ว
เป็นราคาฮ้องครับ ต่อรองได้ งัวอยู่อุทุมพรนี่ครับ เออ งัวพ่อใหญ่ ท้องสำเภาท้องเรือดิ ท้องนี่ 90,000 ลูกประมาณสองครับ
33,500 เขาว่าน่ะนะ
พ่อใหญ่ อ๋อ พี่น้อง ใช่ 145 บวกลบอยู่
มาเห็นคู่หนึ่งอยู่กับสิมักอยู่แล้วของเสีย เขาจะ 30,000
90,000 บาท แม่มันก็เป็นสาวเลยพี่น้อง งัว สีแดงเครื่องดำทั้งคู่
35,000 เอาบ่ 35,000
เอาเบิ่งอีกโคมหนึ่งมีสามโคม โคมนี่ 90,000
ตัวนี้ 86
ลูกตัวผู้ 86,000 โอ้แม่เกือบ 150 พี่น้อง สีแดงใหม่ดีมื้อนี้บ่มีแดดแสงเลยบ่ค่อยงามปานใด ลูกมันประมาณ 6-7 เดือนแหละ แม่มันเป็นสัตว์หรือเปล่า แม่มันเป็นสัตว์หรือเปล่า
แล้วก็
แม่มันเป็นสัตว์หรือบ่ขึ้นแล้วบ่
บ่
ยังบ่งัวใหญ่มันขึ้นยากแน่ งัวลูกกระทบ 85เนาะครับเนาะ
86
86โอ้ แม่มันขาแข็งใหญ่ดีครับ งัว 150บ่อยู่งัวตัวนี้ นมสีบ่มีติ่งขาแข็งใหญ่
ปลอดภัยหมดโซเชียล
จักหน่อยเดี๋ยวใช้เบิ่งลูกมันจักหน่อยครับ
ไปอยู่จะไหนกินอะไร
ใช่
ขายบ่ม่วนเจ้าได้มา100 ขาโต้100มามามา
ลูกตัวผู้ ได้เร็วได้เงินเร็วครับ ไว้เป็นพ่อพันธุ์ก็ได้อยู่พี่น้องเอาไว้จับสัตว์ไปคุ้มฝูง ลูกมันหนาดีขาแข็งใหญ่ดี ขาหลังตรง 86,000 บาท อ่ะให้เบิ่งราคา นมซีบ่มีติ่ง เออ ปลอดภัยดีพ่อใหญ่ว่า มีการอาจจะซื้อขายอยู่แป๊บหนึ่งเด้อพี่น้อง ให้พ่อใหญ่ได้ซื้อขายก่อนเอาว่างอยู่บ่เอาเบอร์ให้หลานเนี่ย
098
098
424
424
5961
5961งัวอยู่อุทุมพรนะครับ
พ่อใหญ่เทียบ
เดี๋ยวสิลงให้เร็วๆ พาท่าน อยู่เฮือนมีบ่อยู่เฮือน
บ่มีเท่านี้
โอ้มีซ้ำอยู่บ่เออเอา มีแต่ ของงาม ของใหญ่กัน แม่ลูกนี่เท่าไหร่น่ะ
85มันมา
โอ้ 85แม่มันเนื้อหนังดีนะครับ ท้องสำเภาท้องเรือดี ลูกแม่ ลูกประมาณเดือน
บ่ทันถึงเดือนหรอก
บ่ทันฮอดซ้ำ ลูกจักโตครับนี่สองหรือตัวหนึ่ง
ฟังเราถามเรา ลูกที่สอง
น่ะลูกสอง ลูกกระทบ 80,000 กว่าบาท โอ้ยืนเบิดเธอเลย 85ห้อง ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
นี่ ราคาพอซื้อพอฟัง ของใหญ่ นมซีบ่มีติ่ง เดี๋ยวใส่เบิ่งถ่าย สั่นแน่พี่น้อง กำลังสิกลับแล้ว เก็บไม้แล้ว เห็นงัวงามสองตัวก็เลยถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวเบิ่งถ่ายก่อน โอ้ ขาบ่หนีบพี่น้อง โคนหางจับสูงดี เครื่องดำ 160 อยู่พี่น้อง บวกลบแน่ เนื้อหนังดีครับ บ่มีตุ่มมีตอ มาตรฐานอยู่งัวตัวนี้ 85,000 เด้อพี่น้อง ฮ้องต่อรองได้ ลูกแม่ ให้สิว่าบ่ถ่ายงัวงามให้เบิ่งบ่ได้ นี่ 85 ไอ้แม่แยกลูกหรือสมไว้เลยครับ
10 มื้อครับ
สมยังไงครับ
สม 31 ไว้
KF31 สมไว้นี่ท้องไหนครับ ท้องสองพี่น้อง ตั้งไว้เท่าไหร่ครับ โอ้ บางวันว่าคักอยู่ 58 มื้อนี้มาคักกว่าเก่าอีกพี่น้อง 55 ผสม KF31 ไว้แล้ว ใหญ่ๆ ถูกๆ ก็บ่ถูกดอกครับ ก็ราคาพอซื้อพอฟังครับ 55,000 สม KF31 ไว้แล้วครับ โอ้ ขามันบ่หนีบเลยพี่น้อง ขาโค้งๆ ย่างงาม ประเภทงัวนี่ขาตรง ยืนก็งาม ย่างก็งามครับ ท้องสำเภาท้องเรือหนาดี 55 โอ้ ของใหญ่ราคาพอฟัง อ๋อ ประมาณนี้ ขาแข้งซี่โครงรับประกันเนาะครับเนาะ ครับ เออ เอาฝากเบอร์ไว้บ่ครับ สะดวก
085
085
410
410
3350
33
3350
3350 พี่น้อง งัวอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองศรีเกษเฮานี่บ่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ งัวอยู่อำเภอเมืองพี่น้อง เอ้า ค่าท่าน เดี๋ยวสิลงให้เร็วๆ ประมาณชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวสิไปขายงัวเจ้าของกัน ซื้อแม่ลูกไว้โคมหนึ่งมันจะขายอยู่
โอ้ย เปลี่ยนอยู่ห้องเงินมันยากกว่า